ครับสวัสดีนะนะทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอกับผมนายเอ็มนะวันนี้ผมจะมาตีปลาช่อนในนาดูหมายแล้ว น่าจะพอมีตัวนะครับก็ผมใช้เป็นกบยางเลาะตลิ่งสีดำตัวเก่ง นะครับมาดูแล้วกันนะว่าจะมีตัวหรือเปล่าแต่หมายมันน่าจะมี อ่าหมายในนาตีในนานี่แหละ เอออ๋อตีเข้าล่องไปเลยครับ มันน่าจะมีตัวลองดู นี่ในนาข้าวแล้วหมายเป็นนาข้าวแล้วน้ำมันไม่ได้ลึกมาก แต่อยากจะลอง เผื่อฟุก นั่นไงกัดแล้วโอ้โหกัดแล้วนั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วมีตัวจริงๆ อ่าอุ๊ยหลุดพอดี อ่า นั่นไงผมว่าแล้วนะครับปลาช่อน ในนาข้าว อ่าผมว่าแล้วมีตัวจริงๆด้วย นะครับผมนี่ครับผมกัดกบยางเลาะตลิ่งสีดำ นะครับ สวยงามมีผลงานมาฝากอีกแล้วนะครับ